วิธีโกยเงินในออนไลน์ทำแบบนี้ครับ ในออนไลน์เนี่ยมี สอง สายอยู่หลักๆ คุณดูนะฮะว่าคุณเหมาะที่จะเป็นสายไหน สายแรกคือสายยิง ad สายนี้เนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในเรื่องของการยิง ad คุณสังเกตว่าเขาจะมีวิธีการเรียนรู้อัลกอริทึมของ Facebook ว่าตอนนี้ Facebook มันมีการปรับไงคือต้องเข้าใจนะว่า Facebook ในเรื่องของการยิง ad โฆษณาเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนทุกวันเขาจ้างวิศวกรเป็นร้อยเป็นพันคนหัวกะทิเนี่ยมาเพื่อปรับเปลี่ยนอัลกอริทึมปรับเปลี่ยนระบบใน Facebook แล้วแล้วก็พวกสายยิง ad นี้ก็จะต้องคอยตามไอ้เขาเปลี่ยนตรงนั้นแล้วเขาเปลี่ยนนี้แล้วแล้วก็จะหาวิธีการว่ายิงแบบไหนจะดีนี่คือสายยิง ad ครับ แต่ผมจะบอกให้ครับว่าสายยิง ad เนี่ยตอนนี้จะมีความลำบากเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไรเพราะสองอย่างข้อที่หนึ่งเลยคือค่า ad จะแพงขึ้นเรื่อยๆครับ เนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากว่า ad โฆษณาสินค้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการประมูล มันเหมือนกับตอนนี้เนี่ยมีคนที่จะเข้ามาเล่นในตลาดออนไลน์เยอะขึ้นนั่นคือผู้ประมูลเยอะขึ้นเมื่อผู้ประมูลเยอะขึ้นราคาประมูลเป็นไงครับราคาประมูลก็จะแพงมากขึ้นดังนั้น ad ต่อไปจะเริ่มแพงมากขึ้นเรื่อยๆข้อที่สองเลยคือความแม่นยำมีโอกาสจะลดน้อยลงเพราะอะไรครับ ad แม่นไม่แม่นเนี่ยนะเขาวิเคราะห์กันที่ การที่ Facebook เนี่ยรู้ข้อมูลของผู้บริโภคมากขนาดไหนการที่คุณเข้าไปเล่น Facebook Facebook มันพยายามจับตลอดเวลานะครับแต่ว่าในอนาคตอันใกล้นะครับมันจะมีเรื่องของสิทธิส่วนบุคคล ดังนั้น ad บางตัวนะครับ interest บางตัวอาจจะโดนตัดออก ความสนใจบางอย่างที่พอเวลาเราพิมพ์แล้วสามารถ search ได้ว่ายิงไปที่คนที่สนใจเรื่องนี้ต่อไปจะโดนตัดออกเพราะอะไรครับเพราะมันมีกฎหมายโดยเฉพาะของบ้านเราอาจจะไม่แข็งเรื่องนี้แต่ของต่างประเทศเขาแข็งมาก Facebook เป็นของค่ายอเมริกานั้นอเมริกาเรื่องนี้เขาซีเรียสมากนะครับเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลนั้นความแม่นยำตรงนี้จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นสายยิง ad คุณจะต้องรู้ครับว่าหนึ่ง Facebook มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคุณจะต้องอัปเดตให้ทันบางทีพวกสายเทาอาจจะต้องมีวิธีการเขียนนะครับคุณอาจจะเคยเห็นว่าขอไข่คำว่าขายขอไข่ก็ไม่เขียนเขียนเป็นตัว V แทนอย่างเงี้ยคือพยายามจะหลอก Facebook Facebook ก็จะพยายามตามตลอดเวลา แล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยมีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ข้อที่สามเลยคือเอ่อเรื่องของความแม่นยำมีโอกาสจะลดน้อยลงนี่คือสายยิง ad ที่คุณจำเป็นต้องรู้ ข้อที่สองเลยคือเป็นสายที่สองเลยคือคุณไม่ชอบสายยิง ad อย่างผมเองก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ สายที่สองคือการสายการสร้างตัวตนนะ สายเนี่ยผมมองว่าสบายกว่าในความเห็นส่วนตัวผมเพราะว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปตามอัลกอริทึมของ Facebook เขาปรับอะไรเขามีปุ่มตรงไหนเปลี่ยนเดี๋ยวตรงนั้นที่เคยยิงได้อาทิตย์ที่แล้วตอนนี้เขาเอาปุ่มนั้นลงแล้วไม่เกี่ยว แล้วการสร้างตัวตนมันคือการสร้างหลักสร้างฐานสร้างผู้ติดตามสร้างความเชื่อมั่น ในตัวเรา ให้กับคนที่เข้ามาครับคุณเห็นพิมรี่พายไหม พอเวลาเขาจะขายกล่องสุ่มเขาไม่ได้บอกนะว่าอะไรอยู่ในกล่องสุ่มแต่คนโอนเงินมาแล้วแสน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 รวมกันร้อยล้านแล้วเพราะอะไรเพราะมันมีความ trust มันมีความเชื่อใจพิมรี่พายอาจจะไม่ได้ยิง ad อะไรมากมายแต่เขาใช้ ความเชื่อใจเขาสร้างฐานแฟนนี่คือการสร้างตัวตนดังนั้นต่อไปถ้า Facebook มันไม่มีแล้ว ต่อไป Facebook ไม่มี Instagram ไม่มีมีแพลตฟอร์มใหม่ๆเกิดขึ้นมาแต่คนที่สร้างตัวตนจะยังอยู่ได้ครับ เพราะอะไรฮะเพราะ เขาเป็นที่รู้จัก เขามีฐานแฟน เขามีฐานเสียงเรียบร้อยแล้ว เมื่อเขาจะขายสิ่งอะไร คนก็พร้อมซื้อครับ ดังนั้นจงจำไว้ว่าการสร้างตัวตนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยราคาไม่แพงราคาถูก โดยเฉพาะใน TikTok ครับ ใน Facebook เนี่ยโพสต์ไปคนอาจจะเห็นไม่เยอะ แต่ใน TikTok เนี่ยคนเห็นเยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำเลย คุณจะต้องสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ ผ่านทุกแพลตฟอร์ม ไม่เฉพาะ TikTok ไม่เฉพาะ Facebook แพลตฟอร์มไหนสามารถสร้างตัวตนได้ไปสร้างครับ คือตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับเขาเนี่ยให้จอบของคุณไปอันหนึ่งจอบกับเสียมเนี่ยคุณสามารถมีแรงถางที่ดินตรงไหนครับถางไปเลยครับถางเสร็จเดี๋ยวเขาออกโฉนดตามให้ ถ้าคุณย้อนกลับไปในสมัยก่อนเหมือนกันการสร้างตัวตนเหมือนกันครับยิ่งคุณทำให้คนรู้จักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สุดท้ายตรงนั้นจะเป็นทรัพย์สินเหมือนจะเป็นที่ดินที่เขาออกโฉนดให้กับคุณ คนจะรู้จักคุณมากขึ้นแล้วคุณเอาสินค้าอะไรมาขายก็ขายได้ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ แอส ไอ Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ